คราวนี้เป็นสีดำคุณ
อะไรฮะ
สีดำเต็มหาดเลยค่ะเอามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพาไปดูภาพพร้อมๆกันค่ะสีดำๆแถวๆอ่าวนางที่กระบี่เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยมันมาจากอะไรนะหลายคนเห็นภาพแบบนี้แล้วก็แปลกใจแล้วก็สงสัยเนี่ยนะคะตรงอ่าวนางแล้วก็หาดนพรัตน์ธาราที่เมืองกระบี่เนี่ยถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังนะ
ครับ อะฮะ อะไร ครับ จริงๆเป็นหาดที่สวยมากนะ
ถูกต้องและปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะระยะทางห้าร้อยกว่าเมตรเนี่ยปรากฏว่าพื้นหาดเนี่ยกลายเป็นสีดำเพราะว่ามันมีซากของสาหร่ายทะเลโดนคลื่นซัดแล้วก็ลอยมาเกยอยู่เต็มทั้งสองหาดเลยค่ะทำให้โอ้โหจากเดิมที่มันเป็นหาดทรายขาวสะอาดสวยงามมันก็ดำๆด่างๆแบบนี้อะค่ะแล้วบางจุดนะคุณไม่ใช่แค่ดำอย่างเดียวกลิ่นเริ่มมาแล้วด้วยเพราะว่ามันมีซากของสัตว์ทะเลบางชนิดเนี่ยติดขึ้นมากับสาหร่ายแล้วซากสัตว์ทะเลมันก็เริ่มเน่าแล้วผู้สื่อข่าวของเราสอบถามชาวบ้านที่เขาอยู่หน้าหาดนะชาวบ้านบอกว่าอยู่ตรงนี้มาสามสิบกว่าปียังไม่เคยเจอแบบนี้เลยแต่ว่าทุกๆปีในช่วงนี้จะมีสาหร่ายเนี่ยลอยมาเป็นประจำแต่มันไม่เยอะเท่าปีนี้ค่ะโดยทางด้านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีนายประยูรพงษ์พันธ์ก็มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ของอุทยานเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นร้อยนายเลยนะนี่ค่ะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากอบต.อ่าวนางขอความร่วมมือจากพนักงานของสถานประกอบการหน้าหาดต้องช่วยกันค่ะระดมเก็บกวาดเศษซากสาหร่ายพวกนี้ตั้งแต่เช้าเลยเขาเอารถไถขนาดเล็กเนี่ยนะมากวาดซากสาหร่ายบนผิวหน้าตรงทรายเนี้ยตรงหาดทรายเนี่ยออกทั้งหมดซึ่งหัวหน้าอุทยานเนี่ยบอกว่าปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาในช่วง
ครับ
สี่ถึงห้า วันนี้ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ของอุทยานเขาก็เก็บกวาดกันไปแล้วรอบนึงด้วยนะที่หน้าหาดนพรัตน์ธาราเนี่ยแต่ว่าวันนี้ยังมีสาหร่ายที่โดนคลื่นซัดมาอีกเยอะถือว่ามากที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยแล้วสาหร่ายกลุ่มนี้มันเป็นสาหร่ายเขียวหรือว่ากลุ่มเดียวกับตะไคร่น้ำค่ะคุณผู้ชมจะมาปกติอยู่แล้วในช่วงนี้แต่ว่าปีนี้มันมากที่สุดมากกว่าทุกปีที่ผ่านมานักวิชาการเขาก็เชื่อว่าสาเหตุที่ทำให้สาหร่ายโดนคลื่นซัดมาเยอะขนาดนี้เนี่ยมันอาจจะมาจากผลกระทบของอุณหภูมิของน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนและสาหร่ายชนิดนี้เนี่ยนะคะโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ตามโขดหินตามแนวปะการังใต้ทะเลทีนี้คุณพออุณหภูมิใต้น้ำมันสูงเนี่ยสาหร่ายมันก็จะหลุดมันก็จะตายหลุดจากโขดหินพอโดนคลื่นซัดก็เข้าหาฝั่งแล้วบางส่วนก็ติดเอาสัตว์ทะเลขนาดเล็กที่อยู่ตามแนวปะการังมาด้วยถามว่ามีผลกระทบต่อคนไหมคำตอบคือไม่มีนะคะเพราะว่าสาหร่ายพวกนี้ไม่มีพิษแต่สิ่งที่มีผลกระทบก็คือกระทบต่อทัศนียภาพความสวยงามไงก่อนหน้านี้เขาเก็บกวาดมาได้เยอะมากเลยนะ สามถึงสี่ ตันแต่รอบนี้พอมันมีขึ้นมาเยอะแบบนี้อีกก็จะเร่งเก็บกวาดให้หมดไปโดยเร็วเวลาที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวจะได้เจอหาดทรายสวยๆนะคะ
ครับ อืมนะครับ